สวัสดีครับ มีดชอดิเรกแพร่นะครับ หรือว่ามีดอาจารย์ Facebook ก็อดิเรกกันหาประกอบนะครับ วันนี้ก็นำเสนอมีดเหล็ก K สามห้าสาม ซึ่งเป็นเหล็กต้านสนิมเป็นมีดแคมป์ นี่ครับมีดแคมป์ อุ้ยมีด มีดแคมป์นะครับ สเปคมีดก็อยู่กว้างอยู่ที่ สองนิ้วสี่หุนนะครับ อ๋อสองนิ้วสองหุน สองนิ้วสองหุนยาว ยาวสิบเอ็ดนิ้ว สันก็อยู่ที่ หกถึงเจ็ดมิลนะครับ ด้ามยาวก็หกนิ้วสองหุน ยาวรวมก็ประมาณ สิบเจ็ดนิ้วกว่านิดนึง น้ำหนักมีดก็โอเคเลยนะครับ น้ำหนักพอดีพอดีน้ำหนักฟัน วันนี้เราจะมา test test คมมีด ด้วยกระดาษก่อนนะครับ ว่ามันจะเป็นยังไง นะครับ คมไม่หวานแหววเลยนะครับ แล้วต่อไปก็มาจัดการด้วยไม้ ไม้เป็นไม้เนื้อแข็งนะครับ ไม้ก็ไม้ที่เหลือจาก งานแข่งที่ครั้งที่และผ่านมาเนี่ยครับ ตัดไม้แล้วก็ลองเทสกระดาษอีกรอบดึงว่าจะเป็นยังไงนะครับ ครับ ผมยังหวานแหววเหมือนเดิมนะครับ นี่ครับ คมไม่ไปครับคม ตรงเหมือนเดิม ไม่มีเบ็ดบิดมีเบี้ยวสักนิดเลยนะครับผม นี่ครับ เล่มนี้ก็ราคาก็ สองพันสี่ร้อย บาทนะครับผม สนใจก็ กดเข้ามาได้เลยนะครับผม เล่มนี้ยังว่างอยู่นะ รอลูกค้า ที่ จะเอาไปใช้งาน ครับผม เราก็มีอยู่เล่มเดียวนะครับผม ขอบคุณมากครับที่รับชมนะครับผม กดติดตามด้วยนะครับผมขอบพระคุณมากเลยครับสวัสดีครับ